คำพยากรณ์ดวงชะตาประจำปีพุทธศักราช 2569 สำหรับคนที่เกิด2ปีนักษัตรด้วยกัน คือคนที่เกิดปีชวดและปีฉลู สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอกล่าวสวัสดีปีใหม่ ปีนี้จะเป็นปีที่ท้าทายอีกปีหนึ่งสำหรับทุกดวงชะตาครับ แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราควรพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ที่มันจะเกิดครับ อย่างมีสติไม่ประมาท กระทำการสิ่งใดก็ให้อยู่แต่พอดี พอควร ไม่มากเกินไป หรือไม่น้อยไป เดินทางสายกลางดีที่สุดครับ ตามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ มัชฌิมาปฏิปทา เป็นความสมดุลของธรรมชาติ เมื่อเราใช้ชีวิตอย่างสมดุล เราจะแคล้วคลาดจากเรื่องร้ายต่างๆ ไปได้ด้วยดีครับ และสำหรับคำทำนายดวงปีเกิดในคลิปนี้ จะไม่ได้พูดถึงปีชงนะครับ เพราะศาสตร์ที่ใช้จะเป็นแบบไทยๆครับ ไม่ใช่แบบจีน จึงไม่มีเรื่องปีชง มีแต่ว่าดวงใครจะเป็นอย่างไร ในด้านการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฟังคำทำนายกันเลยครับ ดวงชะตาของคนที่เกิดปีชวด พยากรณ์ประจำปีพุทธศักราช 2569 ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว ดวงชะตาของคุณเริ่มดีมาตั้งแต่กลางปีแล้วครับ ทั้งเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ และคนช่วยเหลือสนับสนุน โดยเฉพาะกับเพศตรงข้าม หรือว่าคู่ครองคนรักครับ มีผลทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ เปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้น และมาถึงปี 69 ก็ต้องบอกข่าวดีต่อเลยครับ ดวงชะตาของคุณจะยังคงดีต่อเนื่องไปตลอดทั้งปี ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากครับ ที่ปีนี้สบายใจได้ ไม่มีอะไรต้องกังวลครับ ทำอะไรก็สำเร็จราบรื่น และใครได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ในปีที่แล้ว มาถึงปีนี้ก็ขอให้ทำไปต่อเนื่องครับ อย่าหยุด อย่าเลิก เพราะว่าดวงจะเป็นจังหวะที่ดี ที่จะสานต่อกับโครงการ กับโปรเจกต์ กับงานต่างๆ ที่ได้เริ่มไว้ในปีก่อน ให้สำเร็จเสร็จสิ้น มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากในปีนี้ครับ ส่วนในเรื่องของการเงิน ต้องบอกว่าผ่านช่วงจุดตกต่ำมาแล้ว จากนี้จะเดินหน้ามีเงินเข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจ ปีนี้จะถือว่าเป็นปีทองของคุณเลยทีเดียวครับ มีโอกาสที่ธุรกิจการค้าจะเจริญก้าวหน้า มั่นคง มั่งคั่ง มีเงินล้าน เพราะดวงการเงินโดดเด่นมาก ปีนี้มีโอกาสได้หมุนเงินก้อนใหญ่ๆ ถึงแม้จะเป็นเงินหมุนก็ตามนะครับ ที่เข้ามาแล้วจ่ายออก แต่รายจ่ายจะน้อยกว่ารายได้ ทำให้มีเงินมีทองเหลือเพียงพอ ปีนี้คนทำธุรกิจการค้า ไม่ว่าจะออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ กิจการจะขยับขยาย ทำยอดขายได้เพิ่มขึ้น มีโอกาสจะเกิดการร่วมหุ้น ลงทุน กิจการใหญ่ขึ้น มีคนมาช่วยทำงานมากมาย ก็ช่วยให้เจริญก้าวหน้าดียิ่งขึ้นไปอีกครับ ปีนี้วางแผนการเงินให้ดีๆครับทั้งรายรับรายจ่ายเพราะจะมีเงินหมุนเข้ามาตลอดถ้าบริหารจัดการการเงินไม่ดีโอกาสรั่วไหลไปแบบไม่รู้ตัวมีแน่นอนครับแทนที่จะรวยมากกลับรวยไม่สุด และอีกเรื่องที่ฝากเตือนนะครับคือเรื่องเงินเรื่องทองอย่าไว้ใจใครง่ายๆระวังจะถูกหลอกถูกโกงเสียเงินเสียทรัพย์โดยใช่เหตุ ปีนี้คุณจะมีกำลังใจที่เข้มแข็งขึ้นครับไม่หวั่นไหวไปกับอะไรง่ายๆพุ่งเป้าโฟกัสในสิ่งที่ตั้งใจไว้อย่างไม่ย่อท้อ โอกาสประสบความสำเร็จปีนี้จึงมีสูงทีเดียวครับ แต่ต้องระวังไว้หน่อยนะครับในเรื่องของความล่าช้ามันไม่ได้มีอุปสรรคเยอะครับแต่บางทีมันอาจจะช้าหน่อยกว่าจะสำเร็จกว่าจะรู้ผลต้องใช้เวลาใครใจร้อนอาจจะอกแตกตายเอาได้ครับ ก็ต้องทำใจครับในปีนี้ช้าๆได้พร้าเล่มงามท่องไว้ให้ขึ้นใจนะครับเมื่อถึงเวลาคุณจะได้สมหวังเองครับ โดยภาพรวมแล้วในปี 2569 นี้ ยังเป็นปีของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะครับ เป็นปีแห่งการเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆใครที่วางแผนจะทำอะไรก็ตามต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสม หากสิ่งที่ทำอยู่เดิมมันไม่รุ่งมันไม่ก้าวหน้า มีปัญหาติดขัดเยอะทำแล้วก็ไม่มีความสุขก็ถึงเวลาที่จะมองหาสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อนครับ ก็ลองเปิดโลกใหม่ๆดูนะครับเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ลองทำอะไรใหม่ๆ มองหาโอกาสความก้าวหน้ามากขึ้น ไม่ว่าจะขยับขยายเปลี่ยนงานเปลี่ยนแผนกย้ายหน่วยงานย้ายสาขาหรือใครอยากจะเปลี่ยนอาชีพไปทำงานใหม่ๆก็เป็นดวงที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับ ซึ่งต้องบอกอีกอย่างครับใครที่ไม่อยากเปลี่ยนงานหรือไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายทำงานที่เดิมก็ดีอยู่แล้วปีนี้ก็ต้องแก้เคล็ดเรื่องดวงเปลี่ยนงานกันสักหน่อยครับ ซึ่งก็ทำง่ายๆไม่ได้ยุ่งยากอะไร อย่างเช่นลองเปลี่ยนชุดทำงานใหม่อย่าใส่เสื้อผ้าเดิมๆปีใหม่ใช้ของใหม่เปลี่ยนการแต่งตัวจัดโต๊ะทำงานใหม่ให้เหมือนว่าเป็นการเพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆนั่นแหละครับเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว ส่วนทางด้านสุขภาพในปีนี้โดยรวมสุขภาพร่างกายก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับสุขภาพแข็งแรงไม่มีอะไรต้องกังวล เพียงแต่อย่าหักโหมงานหนักจนลืมพักผ่อนก็อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวได้ครับ ช่วงไหนเครียดมากๆก็ต้องหาเวลาพักผ่อนผ่อนคลายบ้างอย่าปล่อยให้ความเครียดสะสมมันจะส่งผลกับตัวคุณเองและก็กระทบไปถึงคนรอบข้างด้วยโดยที่คุณไม่รู้ตัว ก็ฝากเตือนไว้ครับ ส่วนเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆปีนี้ก็แคล้วคลาดปลอดภัยดีครับ ใครที่ขับรถบ่อยๆเดินทางไกลก็ถือสติเป็นที่ตั้งครับอย่าประมาทก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงครับ ดวงชะตาของคนที่เกิดปีฉลู พยากรณ์ประจำปีพุทธศักราช 2569 ต้องบอกว่าเป็นปีที่โดดเด่นมากในเรื่องของความก้าวหน้าในด้านการทำงาน เป็นปีที่การงานจะก้าวกระโดด เลื่อนขั้น ปรับตำแหน่งสำหรับคนที่ทำงานประจำรับราชการ รวมถึงคนที่ทำธุรกิจด้วย ที่กิจการงานจะเจริญก้าวหน้า มั่นคง กิจการขยายใหญ่โตขึ้น เรียกว่าปีนี้จะเป็นปีที่จะตั้งหลักตั้งตัวได้ในที่สุดครับ ไม่ว่าจะทำงานอะไร สายอาชีพไหน คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างดี ได้รับการยกย่องนับถือในผลงานในความสามารถ เรียกว่าเป็นปีแห่งการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานปีหนึ่งเลยทีเดียวครับ ปีนี้ดวงชะตาเกิดการพลิกฟื้นปรับเปลี่ยนดีขึ้น จากที่ปีก่อนอาการล่อแร่ชะตาชีวิตเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่ แต่ข่าวดีต่อจากนี้ก็คือ ดวงกำลังจะพ้นเคราะห์จากเรื่องเลวร้ายต่างๆ กลับมามีชีวิตที่ดีขึ้น มีข่าวดี มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต มีความหวัง มีพลังที่จะกลับมาต่อสู้อีกครั้งครับ จากนี้ก็เตรียมตัวรับสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียวครับ ทั้งเรื่องของการงานที่ปีนี้โดดเด่นมากที่สุดเลยครับ และเรื่องของการเงินที่จัดเต็มอย่างแน่นอน เพราะงานดีเงินก็ต้องดีตามไปด้วยครับ มันสัมพันธ์กัน สุดท้ายทางด้านโชคลาภที่จะเข้ามาแบบเป็นระยะตลอดทั้งปี 69 เลยทีเดียวครับ จะเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง มีโอกาสได้ลุ้นกันตลอดทั้งปีเลยครับ ถ้าพูดถึงเรื่องงานก็มองข้ามไม่ได้ทีเดียวครับ เพราะปีนี้ดวงการงานโดดเด่นมาก ใครที่บอกว่าไม่มีโอกาส พลาดตลอด ไม่เคยได้สมหวัง ปีนี้ดวงการงานเปิดให้ประสบความสำเร็จอย่างสูง ใครตกงานจะได้งานทำ ใครสมัครงานหางานใหม่ จะได้งานที่ดีๆ เงินดี มั่นคง ได้งานที่หวังไว้ สมดังใจครับ ใครอยากขยับเลื่อนขั้น ปรับตำแหน่ง คุณมีโอกาสได้รับการโปรโมทเลื่อนตำแหน่งในปีนี้อย่างแน่นอนครับ ส่วนทางด้านดวงการเงิน ช่วงครึ่งปีแรกอาจจะมีรายจ่ายเยอะหน่อยนะครับ ต้องหมุนกันวุ่นวายพอสมควร แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะรายรับยังมีเข้ามาดีต่อเนื่อง เพียงแต่มันเข้ามาแล้วก็ต้องจ่ายออก เข้าซ้ายจ่ายขวาอะไรทำนองนี้ครับ แต่ไม่สะดุดหมุนเงินได้ดี เพราะจะมีรายได้เข้ามาหลายทางที่นอกเหนือจากรายได้หลัก บางคนมีงานเสริมเป็นนายหน้า เป็นตัวแทน หรือนำเงินไปร่วมหุ้นลงทุนในช่วงที่ผ่านมา ปีนี้จะเป็นปีที่จะได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนลงแรงที่ลงไปครับ และพอเข้าช่วงครึ่งปีหลัง การเงินจะขยับดีขึ้น รายจ่ายลดลง รายได้เพิ่มขึ้น แถมยังมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ๆ มาจากการเสี่ยงโชค จากลาภลอย เจ้าของชิ้นใหญ่ๆ ประเภทอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะขายที่ขายทาง ขายบ้านอาคาร จะขายเองหรือว่าเป็นนายหน้า ก็มีโอกาสเช่นกันครับ หรือบางคนอาจจะไม่ได้ขาย แต่ได้รับแทน อย่างการได้รับมรดกตกทอด เป็นบ้าน เป็นทรัพย์สิน เป็นเงินก้อน ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ด้วยเช่นกันครับ ส่วนเรื่องสุขภาพปีนี้โดยรวมก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับไม่มีโรคภัยไข้เจ็บร้ายแรงอะไรให้ต้องกังวลครับ แต่อยากฝากเตือนไว้อีกสักหน่อยเพราะว่าปีนี้จะเป็นปีที่คุณอาจจะต้องทำงานหนักมีภาระเยอะอาจใช้ร่างกายเกินกำลังจนทำให้เจ็บไข้ไม่สบายได้บ่อยๆ รวมถึงความเครียดที่เกิดขึ้นได้ทุกเวลาก็เป็นสาเหตุให้เกิดความเครียดสะสมปวดหัวไมเกรนนอนไม่หลับ สิ่งเหล่านี้ล้วนบั่นทอนร่างกายให้ทรุดโทรมลงเพราะฉะนั้นในปีนี้ครับนอกจากจะมุ่งมั่นตั้งใจทำงานหาเงินสร้างฐานะแล้วก็อย่าลืมใส่ใจดูแลตัวเองดูแลสุขภาพควบคู่ไปด้วยนะครับทั้งสุขภาพกายและก็สุขภาพใจ เพราะคงไม่ดีแน่ที่หาเงินมาได้เยอะแต่ก็ต้องเอามารักษาตัวเองจนหมด ก็ฝากเอาไว้ในปีนี้ครับ ท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยในสากลโลกจงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดีเจริญรุ่งเรือง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดังใจทุกประการ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง กิจการงานเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จมั่งมีสีสุขสุขภาพแข็งแรง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดปี 2569 ด้วยเทอญ